สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อได้กลับจากการล่องแพเที่ยวน้ำตกทีลอซูแล้ว แวะวัดหนองหลวง
อ่ะเริ่มละดังละกังวาน
แต่เมื่อเข้าอำเภออุ้มผาง ก็จะมาพบกับวัดอีกวัดหนึ่งนะครับ
นี่
ซึ่งมีความสวยงามและก็โดดเด่นมาก วัดนี้เรียกว่า วัดป่าสักวิปัสสนาครับ
ชาพูลองทำ
อยู่ในตัวอำเภออุ้มผางเลยครับ
ต้องต้องเอามือ
เราจะ ก่อนจะจบทริปการเที่ยวอุ้มผาง เราก็จะต้องมาแวะที่วัดนี้กันก่อนละครับ วัดนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ถ้าทำถ้าทำไม่หยุดมันก็ดังไม่หยุดใช่ไหม
โดยคณะศิษย์หลวงพ่อโต
ไหนลองทำแบบไม่หยุด
วัดระฆังโฆสิตารามครับ ก่อนเข้าตัวอำเภอ
โอ้ดังมากเลย
อุ้มผางนะครับ ก็จะเลี้ยวเข้าไปในวัด ขับรถผ่านป่าสักเข้าไปเลยครับ ชื่อตรงกับวัดเลยครับ วัดป่าสักนี่ครับ ป่าสักบริเวณหน้าวัด มีบริเวณที่กว้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เมื่อผ่านป่าสักเข้าไป ก็จะเข้าไปในเขตบริเวณวัด สิ่งที่เห็นโดดเด่นเป็นอันแรกเลยก็คือศาลาการประเรียนครับ ซึ่งสร้างด้วยไม้ และส่วนมากก็คือไม้สักล่ะครับ เมื่อจอดรถแล้ว สิ่งที่เห็นโดดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ หอระฆังครับ ระฆังอันใหญ่โตมากเลยครับ ต้องขึ้นไปบนหอระฆังไปตีระฆังซะหน่อย หอระฆังสร้างด้วยไม้ เสาไม้ใหญ่โตครับ
วิปัสสนาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
มีชื่อของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอยู่ตรงนี้ครับ
โหมีเสา ใหญ่
มีค้องใบใหญ่ แขวนอยู่ตรงหน้าก่อนที่จะขึ้นไปบนหอระฆัง
เสาแต่ละต้นใหญ่มาก
มีบันไดไม้ที่ต้องเดินขึ้นไปด้วยเจริญสตินะครับ ทุกก้าวย่างต้องมีสติครับ เรามาในช่วงเช้าบรรยากาศเงียบสงบได้ยินเสียงไก่ขัน ระฆังใบใหญ่มาก มองจากหอระฆังลงไปก็จะมองเห็นศาลาการประเรียนตั้งสง่าอยู่ตรงหน้าครับ
ก็เป็นระฆังที่ใหญ่มากเนี่ย เป็นระฆังที่ใหญ่มาก ถ้าจะตีก็ต้องนี่ ทำเข้าไปแบบนี้ อ๋อ
เสียงระฆังดังก้องกังวานเลยล่ะครับ
สามารถคลึงระฆังใช่ไหมให้มันคลึงคล้องให้มันเกิดเสียงดังว่าวๆใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปที่โบสถ์ไอ้ที่ศาลาโน้น สวย ก่อสร้างได้สวยงาม
เวลาจะขึ้นและจะลงเนี่ยนะครับ ต้องเจริญสตินะครับ ไม่งั้นตกเอาง่ายๆเลยทีครับ ตาต้องมองเท้า แล้วก็มือต้องจับราวบันได เหมือนจะสอนเราว่าในการดำเนินชีวิต ก็ต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวล่ะครับ
เมื่อกี้คุณเอามือคลึงตรงไหนถึงได้เกิดเสียงกังวาน
ลูกใหญ่ๆนี่นะตรง
อ่ะลองทำให้ดู
ไม่ใช่การ
ต้องใช้ ความสามารถพิเศษในการคลึง
อ่ะไม่ได้หรอ เอา มือเลื่อนเนี่ยครับ
มือมันลื่นอ่ะหนุ่มลองทำ
ผมไม่ได้ครับ
ฮะ
มือมัน
อ่ะเริ่มละดังละกังวานนี่ เจ้าผู้ลองทำ ต้องต้องเอามือ
มือลูดลูดลูด
ถ้าทำถ้าทำไม่หยุดมันก็ดังไม่หยุดใช่ไหม
ครับผม
ไหนลองทำแบบไม่หยุด โอ้ดังมากเลยเนาะ ดังมาก ไปไปที่โบสถ์
สีสีด้วย แล้วก็ง่ายๆเราก็ตีไปเลย สีแบบนี้
คือเสาเนี่ยมี
เสาทุกต้นบนศาลานี้นะครับ
แกะสลักแล้วก็
ได้รับการแกะสลักและก็ลงสีอย่างสวยงาม ถามพระอาจารย์ที่อยู่ในวัดนี่นะครับ ท่านบอกว่าเกิดจากฝีมือของช่างชาวพม่า และก็ช่างทางภาคเหนือครับ ช่างทางเชียงใหม่ ตัวอาคารศาลาทั้งหมดครับ สร้างด้วยไม้สักครับ แล้วก็แกะสลักทุกเสา สวยงามมากทีเดียวนะครับ ศาลาได้รับการดูแลอย่างสะอาดสะอ้านเป็นเงาวับ ตรงหน้าพระประธานมีรูปแกะสลักของหลวงพ่อโตครับ พระอาจารย์บอกว่าแกะสลักจากไม้ขนุนป่า ถ้าจะร่วมทำบุญก็มีกล่องบริจาคอยู่ตรงนี้ล่ะครับ บานประตูทุกบานแกะสลักเป็นพุทธประวัติ ลงสีอย่างสวยงามครับ บางภาพก็ตีความไม่ออกละครับ ตรงนี้เป็นพระแก้วมรกตครับ
ครับท่าน
อ่า เที่ยวน้ำตกกันนะ
วัดนี้สร้างนานหรือยังครับ
ก็ เริ่มสร้างเมื่อปีเริ่มก่อตั้งเมื่อปีสี่ศูนย์
เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
สี่สิบ
ยี่สิบห้าปี
เอ่อยี่สิบกว่าปี
ส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้สัก
อ่าส่วนใหญ่
ครับ มีพระจำพรรษากี่รูปครับ
แปด
อ๋อ แปดรูปนะครับ เป็นสำนักวิปัสสนา
เออ
เกี่ยวกับหลวงพ่อโตอย่างไรครับ
คือที่หลวงพ่อที่วัดระฆังท่านมาเป็นผู้เริ่มวาง ศาลาหลังนี้ และอีกอย่างที่นี่มีหลวงพ่อโตเป็นไม้ขนุนแก่
ที่นี่มีหลวงพ่อโตเป็นไม้ขนุนแกะอยู่
ที่ข้างหน้านี่ไง
อ๋อครับ มีหลวงพ่อโตเป็นไม้ขนุนแกะอยู่ เสาทำด้วยไม้แกะสลักหมดเลย ช่างแกะสลักมาจาก
มีหลายช่างเหมือนกันแรกๆเลยเป็นช่างพม่า
ครับ
แล้วก็ช่างสุโขทัยช่างเชียงใหม่ช่างเชียงใหม่มาแกะด้านหน้าเนี่ยที่เป็นพญานาคมา
ครับ มีช่างเริ่มต้นจากช่างชาวพม่าก่อน นะครับ แล้วก็ช่างเชียงใหม่ช่างสุโขทัยนะครับ
หลายช่างเหมือนกัน
หลายช่าง ใช้เวลาก่อสร้างอยู่หลายปีไหมครับกว่าจะสำเร็จ
โอ้หลายปีหลายปี
อืม
นี่ก็ยังไม่เสร็จดีนะ
ครับ
หน้าบันประตูอะไรก็ยังไม่เรียบร้อยยังยังต้อง เก็บรายละเอียดอีก
โอ้ครับ เป็นวัดที่สวยงามมาก
โยมมาจากไหนอ่ะ
มาจาก Cholburi ครับ
อ๋อ Cholburi
ครับ
มาไกล
ครับ นมัสการครับ เดี๋ยวผมจะร่วมทำบุญได้ที่
ได้ที่ตู้บริจาคเลยข้างบนด้านบน
โอเค ครับครับ นมัสการครับท่าน
อ่าสาธุ
หลวงพ่อโตเป็นไม้ขนุนแกะ
ได้ร่วมทำบุญบริจาคกับวัดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปต่อแล้วครับ จะกลับแม่สอดแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ